สโลเคยเรียนไหมครับใครเคยเรียนบ้างมาสโล ถูกไหมนั่นไอ้5 step ไม่ได้เปลี่ยนนะก็คือความต้องการพื้นฐานความปลอดภัยมั่นคงความรักความยอมรับ perfectionist 5อย่างไม่ได้เปลี่ยนแล้วผมเชื่อว่าอีก100 ปีก็ไม่ได้เปลี่ยน นั้นคนเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนถามว่าอะไรเปลี่ยน เนี่ยดูแมคโดนัลล์ถูกไหม แมคโดนัลล์ปี 1955 กับปัจจุบันไม่ได้เปลี่ยนในขนาดอ่ะผมว่าเราคงกินเยอะขึ้นเนาะเพราะเรามีอยากมากขึ้นอ่ะความตะกะความโลภมันมากขึ้นมันอาหารก็ไม่ได้เปลี่ยน แบบไอ้เฟรนช์ฟรายเปลี่ยนแค่ขนาด น้ำดื่มเปลี่ยนแค่ขนาดถูกป่ะนั้นคนไม่ได้เปลี่ยนมากนะงั้นผมว่าเดี๋ยวต้องคิดดีๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคน กับเทคโนโลยีมันเปลี่ยนยังไงนะครับเดี๋ยวลองอธิบายนะถามว่าจะก้าวข้ามความกลัวยังไงใช่ไหมสไลด์ผมตอบไปแล้ว Think again คิดด้วยข้อมูลใหม่ คิดด้วยความไม่ลำเอียงเพราะว่าหัวใจของโลกที่จะเปลี่ยนจะก้าวข้ามความกลัวมันต้องมาจากใจเราเองไง มันพอมีข้อมูลใหม่ผมว่าหน้าที่ของ Change Maker คือต้องมีข้อมูลใหม่ ที่พร้อมมี solution ที่นำเสนอเพื่อให้คน think again ให้คนคิดใหม่ได้เพราะแต่ก่อนเราอาจจะกลัวหนี้สาธารณะ 60% ของ GDP ที่ทั่วโลกทำ QE ทั้งโลกแล้วอ่ะเงินท่วมโลกแล้วอ่ะ ต้อง think again ไหมว่าเฮ้ย แนวคิดเรื่องเศรษฐศาสตร์เปลี่ยนไปหรือเปล่า ทำไมหนี้สาธารณะของเราต่ำแต่หนี้ครัวเรือนแม่งสูงทะลุเพดานเลยกลายเป็นรัฐบาลไม่มีหนี้แต่หนี้อยู่กับพวกเราที่ครัวเรือนถูกป่ะเฮ้ยมันผิดกลับด้านเหรอวะเพราะรัฐบาลน่ะมีกำลังในการเก็บภาษีมีกำลังในการทำเงินออกมางั้นข้อมูลพวกนี้ผมไม่ใช่ expert แต่ change maker นักเศรษฐศาสตร์ที่เก่งต้องเอาข้อมูลใหม่นำเสนอเพื่อให้คนคิดใหม่ และก้าวข้ามความกลัวไปถูกไหม ปัญหาจราจรในกรุงเทพมันมีหลายมิตินะครับแต่ว่ากรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านนะ ต้องตั้งศูนย์ Command Center เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยให้ผู้ว่านั่งหัวโต๊ะประชุมทุกวันจันทร์เอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยทุกวันว่าปัญหาจราจรอยู่ที่ไหนตำรวจอยู่ไหนทางด่วนรถไฟฟ้ารถเมล์ คือกทมจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้มันต้องทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพทำ single command ผู้ว่าเป็นนั่งหัวโต๊ะเองแล้วดูปัญหาทุกวันเลยว่าที่มันติดตรงไหนจะแก้ยังไง ถ้าเกิดร่วมใจกันแล้วมี single command ว่าไปได้แล้วผมว่ากทมไปโทษคนอื่นไม่ได้ เพราะมันเหมือนบ้านเราอะแต่ว่าถึงแม้มันมีทางด่วนมีรถเมล์มีรถไฟฟ้ามีตำรวจจราจรมี37หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าคือบ้านเราผมว่าหลักการหาจราจรคือต้องทำ single command ที่ผู้ว่าให้ความสำคัญนั่งหัวโต๊ะ แล้วก็ลุยจนกระทั่งปัญหาดีขึ้นครับ
ก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวอาจารย์ล่าสุดเนี่ยบอกว่าอาจารย์เนี่ยจะถอยให้บิ๊กแป๊ะแล้วก็ว่าจะกลับมาเพื่อไทยในข้อเท็จจริง
โอ้ย ไม่มีครับไม่มีครับ ก็ยังเดินอิสระพวกกลุ่มอาสาสมัครที่ทำอยู่ก็เดินอิสระปกติครับ
ยืนยัน ความพร้อมตอนนี้
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ
ความพร้อมตอนนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
เพราะนโยบายก็ได้เกือบหมดแล้วครับก็มีทีมงานช่วยกันทำอยู่ครับ
ขายนโยบายนิดนึงอาจารย์ช่วงขายนโยบายนิดนึงนะ
นะ
ปัญหาหลักๆที่เราจะขายนโยบาย
ผมคิดว่าปัญหาของกรุงเทพมันคือระดับเส้นเลือดฝอยแล้วเรามีเมกะโปรเจกต์เยอะเรามีอุโมงค์ระบายน้ำเรามี โรงพยาบาลขนาดใหญ่เรามีรถไฟฟ้า BTS แต่ว่าชีวิตคนในระดับรากหญ้ามีปัญหาว่าคงต้องไปเน้นเรื่องเส้นเลือดฝอยเรื่องการจราจรลงซอยการระบายน้ำในซอยการเก็บขยะในชุมชน ให้มากขึ้นนะครับนี่คือหัวใจซึ่งอันนี้ผมคิดว่าทำได้เพราะมันอยู่ในขอบเขตอำนาจของกทมจริงๆแล้วก็คือเปลี่ยนมุมคิด ลงไปดูแลคนในระดับเส้นเลือดฝอยชุมชนให้มากขึ้น
อาจารย์ไอ้กระแสข่าวที่มันออกมาเนี่ยมันก่อนหน้านี้มีผู้ใหญ่ไปติดต่อมีมาทาบทามมาคุยมา
ไม่มีครับ
ให้หลีกทางให้อะไรไหม
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
อย่างวันนี้ผมมาผมก็มาในนามนักวิชาการอ่ะก็มาแชร์ผมก็ไป อธิบายเลยก็ไม่มาในนามการเมือง
ก็
จริงแล้วครับ
คือพร้อมท้าชนกับบิ๊กแป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เชิญชวนหรอกครับว่ามันก็เป็นเราไม่ได้แข่งใครว่าเราแค่เสนอความหวังเสนอทางเลือกให้ประชาชน นั้นเราไม่ได้ไปแข่งใครมันก็เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องเลือกแล้วถามว่าจะเลือกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าก็ไม่มีสัญญาณอะไรผมก็ทำหาข้อมูลเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆไม่ได้ท้าชนกับใครครับผมว่าเราก็เองก็เดินมาปีกว่าแล้วครับที่พยายามทำนะ
แล้วทีมงานเนี่ยเราต้องการให้แบบสกของพรรคเพื่อไทยช่วยอะไรบ้างไหมครับในเวลานะ
ผมไม่เป็นไรครับผมว่าเราลงอิสระแล้วใครจะช่วยเราก็ได้เราก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเพราะเราก็เป็นเพื่อนนะครับเราก็มีเพื่อนมีอะไรอยู่ไม่ได้มีศัตรูกับใครนะครับแต่ผมคิดว่าถึงเวลาถ้าใครจะช่วยหรือไม่ช่วยเราก็แล้วแต่เลยครับผมว่า
กับเพื่อไทยจะมีการคุยให้เบรกส่งอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้คุยเลยครับแต่ว่าอย่างเรามีเพื่อนถ้าเราลงพื้นที่เพื่อนเรามาคุยเจอชุมชนก็ธรรมดาก็ใครชวนไปก็ไปนั่นเอง ก็ไม่ได้มีอะไรผมก็สบายๆครับทำแบบคือเราก็ไม่ได้ เราไม่ใช่ว่าต้องไปแข่งขันเอาเป็นตายอะไรว่า